กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งนั่นก็คือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับประธานวิปรัฐบาลและอีกฝ่ายหนึ่งคือคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณวิสุทธิ์ครับยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ฮะ ขออนุญาต
ประชุมอยู่ด้วยก็ต้องต้องออกรายการของคุณไปด้วยเอา ไม่เป็นไร
ไม่ผมผมให้เวลาคุณวิสุทธิ์ได้แก้คำที่บอกว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีจะรีบอะไรนักหนาในขณะที่วิกฤตเหลือเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็จะดันเรื่องนี้ให้ได้ซะอ่า
คือคืออย่างนี้
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลย
เอาอย่างนี้เพื่อผมตอบได้เลยคือเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดเนี่ย เราเมื่อมีการศึกษาแล้วเนี่ย คณะกรรมการศึกษาเรื่องนี้ก็นำเข้ามารายงานสภา ในวันนั้นมีคนลงมติสองร้อยห้าสิบสามหลังจากที่ลงมติเดือนยี่สิบหกมีนาคมนะครับหกเจ็ด ปีนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่ฝ่ายกฎหมายอะไรก็ดำเนินการไป นะมาถึงพวกผมเนี่ยรวมตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ยเพราะว่าการศึกษาเรื่องนี้กว่าจะมาถึงวันนี้ก็สองปีถ้าผมไม่เชื่อว่าว่าแม้แต่วันที่เก้าสมมติสมมติว่าผ่านได้ ก็ต้องไปตั้งกรรมการเพราะว่าขั้นต้นเนี่ยอย่างต่ำสุดอาจจะหกเดือนหรือถึงหนึ่งปี หกเดือนถึงหนึ่งปี แล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปวุฒิอีกผมไม่ทราบว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ผมไม่ยังไม่เชื่อว่า แม้ไม่ได้รีบเร่งแต่ว่าใช้เวลาอีกจากนี้ไปสองปีผมก็ยังตั้งไม่ได้ แม้จะผ่านทุกอย่างอันนี้อันนี้ไม่ได้รีบเร่งอะไรหรอกครับในส่วนที่ที่รัฐบาลต้องแก้ไขก็เป็นงานของรัฐบาลต้องทำไป ในส่วนของของนิติบัญญัติก็ทำหน้าที่นิติบัญญัติไปซึ่งซึ่งคุณจตุพรอยู่กับผมมานานถ้าเขารู้ดีอะเรื่องนี้เชื่อเถอะถามก็ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงครับคุณวิสุทธิ์เชื่อเชื่อโดยส่วนตัวว่าต่อให้สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้ามีการเอาร่าง Entertainment Complex เข้าเนี่ยอีกสองปีก็ยังไม่ได้สร้างใช่ไหมครับอันนี้ผมถามให้ชัดเจนก่อน
แน่นอนแน่นอนนี่นี่แน่นอนกว่าจะไปถึงตรงนั้นแหละเนี่ยกว่าจะไปถึง วุฒิเนี่ยกว่าวุฒิจะเห็นด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้ยังไม่รู้แล้ววุฒิจะตั้งกรรมาธิการอีกเดือน จะเป็นเดือนหรือเป็นปีผมผมก็ไม่ทราบมันคงใช้เวลาเกือบปีเศษๆอ่ะกว่าจะผ่านกฎหมายฉบับนี้ได้ทีนี้ สร้างแต่ไปเนี่ยจะสร้างได้รู้ว่าผ่านได้เนี่ยมันต้องหาสถานที่สร้างอีกมันน่าไม่เกินที่หรือสองที่ที่ต้องสร้างแล้วจังหวัดไหนอ่ะที่ไหนเหมาะสมอ่ะอันนี้มันเรื่องอีกยาวว่าใครจะมาใครจะเป็นนายทุนบริษัทระดับโลกเนี่ยที่จะมาลงทุนแสนล้านเนี่ยใครจะมา
ฮะ
กว่าจะผ่านขั้นตอนอย่างผมผมว่ามัน
ครับ
สองปีนี่ก็ยังสร้างไม่ได้
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าสรุปตอนนี้ก่อนก็คือขอปฏิเสธคำพูดที่ว่ารีบร้อนหนักหนาเหลือเกินจนมองไม่เห็นเรื่องอื่น
ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่เรื่องเรื่องที่รัฐบาลควรทำก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องแก้ไขนะครับ
ครับ
ในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องรัฐบาลต้องทำแต่เราในในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเราต้องทำหน้าที่ของเราแค่นั้นเองครับ
ฮะ ครับอ่ะคุณจตุพรคิดว่ารีบเกินไปร้อนเกินไปในการดันไหมอ่ะ
หนึ่งเรื่องสถานที่เนี่ย ยุติไปอยู่แล้ว
อ๋อนี่นี่มองข้ามช็อตเลย
กรุงเทพ กรุงเทพก็ที่ท่าเรือคลองเตย
<laughs> ฮะ
นะครับภูเก็ตใกล้ๆสนามบินน่ะเชียงใหม่แถวโป่งแยงน่ะผมจะชี้ให้
เฮ้ยทำไมคุณรู้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องทุน มันเห็นตัวกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไอ้นี่ไม่ต้องกังวล แต่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าคิดแบบ ระบบสภาตามปกติที่คุณวิสุทธ์ได้บอกเนี่ย นะครับผมก็เห็นอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องนี้มันผิดปกติไม่เป็นไปตามปกติเพราะ นะครับถ้าประเมินกันแล้วว่าอย่างไรเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองปี เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุอะไรเลย ที่จะต้องรีบบรรจุ ในสมัยการประชุมนี้ซึ่งสภาจะปิดในวันที่สิบเอ็ดเมษายนในขณะที่ยังค้นศพเนี่ยที่สตงขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ยังไม่หมด ยังไม่รู้ว่าเหลือชีวิตกี่คน แต่ความเร่งรีบเรื่องนี้มันเร่งรีบ จนกระทั่งลุกลี้ลุกลน นะครับเหมือนกับว่า ไปไปอะไรมาไปโดนอะไรมา เพราะเนี่ยนะครับ ใครก็เห็นว่าความเสียหายมันกำลังจะเกิดขึ้นถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้เวลาถึงสองปีอย่างที่ว่าเนี่ย เดือนสองเดือนตรงนี้เอาไว้บ้านเมืองเนี่ยนะครับที่วันนี้ยังคนยังแตกตื่นเรื่องแผ่นดินไหวกันอยู่เลย นะครับที่ศูนย์ราชการวันนี้ยังหน้าตาตื่นเนี่ยนะครับออกจากศูนย์ราชการอาคารเอกันอยู่เลยเนี่ย แต่ว่าไอ้ความไม่รู้สึกรู้สาเนี่ย ที่จะเอารีบเอาเรื่องนี้ให้ผ่านการประชุมในวาระแรกให้ได้เนี่ย มันมีเหตุอะไร เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผมเรียนกับคุณวิสุทธิ์ประธานวิปว่า ในส่วนวิปฝ่ายค้านเนี่ย นะครับก็ได้รับแจ้งเหมือนกันว่าเรื่องการขยายเวลา การประชุมในวันศุกร์ที่สี่นะ นะครับซึ่งในส่วนเขาไม่ให้ความเห็นชอบมันเห็นถึงความดิ้นรน ที่จะได้พิจเร่งการพิจารณาไอ้พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรอันนี้ อย่างมีพิรุธ ผิดปกติเร่งรีบลุกลี้ลุกลนนะครับต้องการที่จะเอาให้ได้ เหมือนว่าไปรับปากกับใครมา
เยอะ คือรัฐบาลส่งเรื่องไปยังฝ่ายค้านว่าจะขอประชุมพิเศษต่อวันศุกร์เหรอครับคุณวิสุทธ์บอกไม่จริงนะ
เขาได้เขาเขาเขาได้รับการประสานงานจากวิปรัฐบาล
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้
นี่ผมผมยังมีอยู่ในข้อความอยู่เลย
คืออย่างนี้นะครับเรื่อง
อ่าให้เขาตอบหน่อยนะ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
คุณจตุพรอ่าเชิญเชิญเชิญ
ให้ให้ผมตอบนิดนึง
ได้ได้ครับเชิญเชิญเชิญ
ครับคุณวิสุทธ์เชิญ
นะ ในเรื่องของวันศุกร์เนี่ยฝ่ายค้านมาขอเราตลอดว่าอยากให้ประชุมวันศุกร์เพิ่ม นะเราก็เราก็เออที่เขาขอมาเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านู้นเนี่ยเราก็ไปเรื่องของ อภิปรายไม่ไว้วางใจ นะฮะก็อดหลับอดนอนกันดึก เราก็ไม่สามารถประชุมวันศุกร์ได้แล้ววันพฤหัสเราก็ขาดไปเพราะว่า จันทร์อังคารพุธลงมติใช่ไหมฮะก็ดึกดื่นกันนะฮะเพราะนั้นวันศุกร์ก็ไม่ได้ประชุมวันพุธก็วันพฤหัสก็ไม่ได้ประชุมอาทิตย์ก่อน เราก็ยังบอกว่าเอาถ้าขาดประชุมอย่างนี้ที่ฝ่ายค้านเคยขอไว้เนี่ยคุณจะเอาไหมวันศุกร์ แต่วันที่สี่ถ้าเขาไม่เอาเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรเราทำตามที่ฝ่ายค้านเขาขอมาก่อนหน้านั้นครับ
อ๋อคือ
เขาขอมาว่าว่าควรจะประชุมวันศุกร์อีกเพิ่มอีกใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกได้วันศุกร์ไหนถ้าเราไม่ติดเนี่ยได้แต่ว่าพออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เราประชุมแค่วันวัน จันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสเราไม่ประชุมวันศุกร์ก็ไม่ได้ประชุมเพราะนั้นวันวันเวลาที่หายไปก็คือวันพฤหัสหนึ่งวันที่เราไม่ได้ประชุม เราก็อาทิตย์นี้เราจะเชิดเชยไปเป็นวันวันเอาไปเอาไปให้วันศุกร์ได้ไหมพฤหัสแล้วเนี่ยต่อให้ได้ไหม
อ่า
ตามที่คุณเคยร้องขอมา
ฮะ
และไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วผมผมจะไปขอเขาเพิ่มเป็นเป็นวันวันที่สี่ครับอันนี้ต้องชี้แจงและความเข้าใจก่อนครับ
อ๋อ อ่ะ เข้าใจแล้วครับก็คือ
ไม่ไม่ได้มีจัดเจตนาอื่นครับ
ก็คือคุณวิสุทธ์บอกว่าเราจะชดเชยคืนแต่เผอิญทางฝ่ายค้านเขาไม่เอาถูกไหม
ใช่ใช่จะชดเชยเพราะเขาเคยมาขอก่อนหน้านั้นหลายครั้งครับ
อ่าอ่าอ่าคุณจตุพรได้ยินแล้วเนาะ
คือในในการประชุมวิป
อ่าเชิญ
ครับ
เนี่ยครับเอกสาร
คือคือ คือคือคืออย่างนี้ คืออย่างนี้ก็ก็ไม่ได้มีเอกสารอะไรแต่ผมผมก็ให้เลขาวิปนะลองโทรไปถามเขาซิว่าเขาเคยขอเราไว้เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ประชุมมาหายไปวันหนึ่งเนี่ย คุณจะเอาอาทิตย์นี้ก็ได้นะก็เพิ่มเติมให้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาบอกเขาเขาไม่เอาเราเราก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็คือไม่เอาไม่ได้มีอะไรหรอกครับแต่ว่าเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมต้องให้ให้เบอร์
ฮะ
คุณจตุพรไว้เมื่อก่อนก็มีเบอร์กันตอนนี้ก็หลุดหายไปอะไรเนี่ยเราจะได้โทรหากันได้ไม่มีปัญหาหรอกครับ
เห็นไหมเขาจะคุยกับคุณโดยตรงแล้ว
ยังรักกันเสมอนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้
เอาเอาให้คุณจตุพรพูดพูดประเด็นนี้นิดนึงคุณคุณวิสุทธิ์
ให้เบอร์ไว้ต้องต้องได้เบอร์คุยกันถ้าท่าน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 จตุพรเนี่ยน้องตู่ผมจะได้โทรมาถามผมได้ทันทีว่าเรื่องนี้เป็นไงพี่เดี๋ยวผมตอบตรงๆไม่มีอะไรครับ
เอาเดี๋ยวให้คุณจตุพรนิดนึงคุณวิสุทธิ์เอาเชิญคุณจตุพร
คือ คือผมได้เอกสารของวิปรัฐบาลในคณะคณะกรรมการ ว่าจะขอเลื่อนรับเรื่องการเลื่อนระเบียบวาระ เรื่องด่วนร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศที่คณะรัฐมนตรีเสนอเนี่ยนะครับคาดว่าจะ บรรจุระเบียบวาระเพิ่มเติมในวันที่สามเมษายนหกแปด และก็เนี่ยนะครับในวรรคท้ายต่อมาเนี่ยนะครับว่าทั้งนี้สภาอาจจะนัดประชุมเป็นพิเศษเพิ่มเติม ในวันศุกร์ที่สี่เมษายนเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ นะครับ เอกสารนี้เนี่ยนะครับเป็นการสรุป ผลการประชุมคณะกรรมการประสานงาน สภาผู้แทนราษฎร ในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ที่ผ่านมานะครับในฐานะที่คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอกสารเนี้ยอย่างไรมันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไร
อ่ะ อ่ะมันสอดคล้องกันแหละอ่ะ
นะครับ
อ่ะคุณวิสุทธิ์ขอประเด็นถัดไปให้โอกาสคุณวิสุทธิ์คืออย่างนี้ครับ
คือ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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับเรื่องเรื่องเรื่องเนี่ย
อ่าอ่า
เราเราเนี่ยได้คุยกันตลอดว่าในสัปดาห์นี้เรื่องที่จะต้องทำด่วนที่สุดก็คือ เรื่องญัตติด่วนเรื่องแก้ปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สุด
ครับ
เพราะอาทิตย์นี้ไม่ว่าเอาอะไรมาขวางหน้าเราก็ไม่ทำทั้งนั้นเราก็จะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก เพื่อเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบว่าพวกเราห่วงใย ติดตรงไหนเหมือนเหมือนที่ที่น้องตู่ว่าเมื่อกี้ยังติดอยู่ไม่รู้กี่คนนี่ก็เป็นความทุกข์ใจของพวกเรานะครับ เราก็มีความทุกข์ใจและไม่สบายใจในเรื่องนี้มาก แต่ ก็ก็เลยว่าอาทิตย์นี้เราตั้งใจเลยพูดกันตั้งแต่วันวันเอ่อวันเสาร์อาทิตย์ที่เกิดปัญหาเราก็คิดกันเรื่องนี้ตลอดว่าว่าบางเรื่องที่รัฐบาลทำไปแล้วเนี่ยที่ยังไม่ยังไม่ครบถ้วนกระบวนการทั้งหลายเนี่ยสสหรือผู้แทนเราทั้งหมดทั้งฝ่ายฝ่ายค้านรัฐบาลเนี่ยก็คงมีความเป็นห่วงใยเหมือนกันและคงจะต้องหาแนวทางแก้ไขว่าอันไหนมันเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรไม่เหมาะสมอย่างไรนะฮะก็ก็เลยมีความคิดกันตั้งแต่วันวันเสาร์ที่ก็ปรึกษาหารือพรรคร่วมรัฐบาลว่าเราต้องยื่นญัตติด่วนนะ
ได้ครับ ได้ครับ
เพื่อแก้ไขทันทีในเรื่องนี้ครับก็จะได้เสนอรัฐบาลรีบแก้ไขแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าบริษัทไหนผิดทำอย่างไรเนี่ยมันต้องมีบทลงโทษอย่าปล่อยคนผิดให้ลอยนวลนะครับอันที่ช่วยคนก็ต้องช่วยอย่างเต็มที่ครับ
อ่ะได้ ได้ครับเรื่องวันอาจจบไปเอาเป็นว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าตามคุณวิสุทธิ์ว่านะไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้า
ครับ
ทีนี้ผมถามคุณจตุพรอย่างนี้
อาทิตย์นี้ไม่มีอาทิตย์นี้ไม่มีอาทิตย์นี้ไม่มี
อ่าอ่าอ่าไม่
คือ
ยืนยัน
เป็นไรครับ
คือคือคุณวิสุทธิ์ยืนยันใช่ไหมครับว่า <laughs> วันอาทิตย์นี้จะไม่มีเนี่ย
ยืนยัน ไม่มีไม่มีอาทิตย์นี้ไม่มีไม่ไม่ผมโกหกตู่ไม่ได้ตัวรู้จักผมดีทุกอย่างอยู่อยู่ด้วยกันมาไม่มีปัญหา
อ่ะ
ไม่ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ฮะคุณวิสุทธิ์ถ้าอย่างนี้ผมขออนุญาตมาที่คุณจตุพรก็แล้วกันคุณจตุพรเอาล่ะผมพยายามที่จะ
ครับ
ให้เวลาทั้งสองฝ่ายถ้าเป็นคุณจตุพรณขณะนี้ก่อนนะถ้าถูกกล่าวหาว่าโอ้โหอะไรก็ไม่รู้หายใจเข้าก็บ่อนหายใจออกก็บ่อนจริงๆถ้าเป็นคุณจตุพรคุณจตุพรจะแก้ปัญหาอะไรเอาบอกกับคุณวิสุทธิ์ไปหน่อยตอนนี้ถ้าไล่เลียงเลย
คือต้อง คือต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่า เรื่องคาสิโนในนามบันเทิงครบวงจรเนี่ย ไม่ได้อยู่ในนโยบายหาเสียงของ
อ่าหนึ่งไม่ได้อยู่นโยบายอ่า
พรรคเพื่อไทย สองเนี่ยแม้ว่าจะมาเขียนในนโยบายของรัฐบาลก็ตาม นะครับแต่ว่าเรื่องการพนันออนไลน์ก็ไม่ได้เขียนไปเช็คเช่นเดียวกัน
อ่าเป็นแค่อะไรนะสถานที่ท่องเที่ยวมนุษย์สร้างเออ
ทีนี้เนี่ยนะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้ารัฐบาลมีความมั่นใจว่า เป็นการกระทำที่ประชาชน นะครับเห็นด้วยเห็นชอบ ก็ทำประชามติเสีย นะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยที่นะครับคุณวิสุทธ์ว่าต้องใช้เวลาร่วมสองปีก็ยังไม่ได้สร้างเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับทำไมเราจะต้องรีบ นะครับเสนอกฎหมายกันถึงขนาดนี้เพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่เสนอสัปดาห์หน้าก็เสนออยู่ดี
ให้ทำประชามติตอนไหนครับตอนไหน
คือเนี่ยนะครับก็คือก่อนที่จะพิจารณากฎหมายฉบับนี้เนี่ยถ้าหมายความว่า ว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำเนี่ย ประชาชนก็เห็นชอบเห็นด้วย ว่าเนี่ยนะครับการสร้างบ่อนเนี่ย ไม่ว่าคาสิโนและออนไลน์เนี่ย มันจะเป็นการสร้างชาติแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และถ้าประชาชนเห็นชอบผมก็ไม่ขัดข้องนะ แต่ว่าการไม่ถามประชาชนเนี่ยเพียงแค่เนี่ยครับแสดงความคิดเห็นไม่กี่คนในร่างนี้ และจะหยิบยกมากล่าวอ้างมัดมือชกประชาชนนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักทางวิชาการ ตัวอย่างเรื่องข้อเท็จจริงประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ความเป็นจริงล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ย นั่นมีท่านมีความชัดเจนมากที่สุดนะครับที่ไม่ให้เกิดให้เลิกนะครับและก็ดำเนินการและก็มาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในสมัยรัชกาลที่หก นะครับในแผ่นดินเนี่ยนะครับต่อมาก็เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็พยายามมาและมาสร้างได้เงินจริง นะครับมีคาสิโนถึงขนาดว่าใช้กองกระสาบของรัฐบาลเนี่ย ทำชิปสวยสุดแต่หายนะที่สุด ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็ทนกับความหายนะ ภายใต้การรายได้เข้ารัฐไม่ได้มันได้ไม่คุ้มเสีย มิฉะนั้นประธานาธิบดีสีเขาไม่พูดกับนายกรัฐมนตรี ที่ก่อนหน้านี้เขาเตือนมาเพราะว่าเงินที่ได้จากการพนันเนี่ยมันมาแก้ไขปัญหาชาติไม่ได้เพราะมันไปทำลายความมั่นคง เพราะฉะนั้นเขาจึงเตือนไว้นะครับต้องระวังเรื่องคาสิโนที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะความมั่นคงมันถูกทำลายกับประชาชนที่มันนะครับถูกทำลายเพราะฉะนั้นจะอ้างว่าเพื่อทุนการศึกษาช่วยคนแก่ช่วยคนพิการไม่ได้เพราะเนี่ยนะครับคนมันถูกทำลายไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้น วัดใจเลยถามเลยว่าถ้ามั่นใจว่าแก้ปัญหาได้จริงทำประชามติเลย
ถูกต้องก็สู้กันตามวิถีทางประชาธิปไตยมันจะรีบไปหาอะไรผมอยากสงสัย
นะ อ่ะ อ่ะ ทำประชามติสู้กันตามวิถีทางประชาธิปไตยคุณวิสุทธิ์ได้ยินนะจะรีบไปหาอะไรเดี๋ยวหลังพักผมจะให้คุณวิสุทธิ์ได้ชี้แจงนะครับคุณวิสุทธิ์ครับ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรทีมงานรอดูดูเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามคุณจตุพรตรงนี้นะครับสักครู่เดียวครับ อ่ะกลับเข้ามาต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนนะครับคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยด้วยความว่ามีสถานะเป็นประธานวิปฝ่ายรัฐบาลด้วยเราก็ต้องเข้าใจเพราะว่าการประชุมวันนี้มันมีใช่ไหมพี่ตู่
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ยุ่งอ่ะเขาไม่ได้ไปไหนนะครับแต่ว่าด้วยภารกิจจริงๆเอากลับมาที่คุณจตุพรก่อน
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ผมเนี่ยค้างคำถามว่า ควรจะต้องทำประชามติถ้าฝ่ายรัฐแน่จริงฝ่ายประชาชนนี่พร้อมอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ถูกต้องเพราะว่า เราเองไม่ได้การคัดค้านถึงขนาดว่า มันไม่ฟังเหตุผลอะไร
อ่ะ ขออภัยคุณคุณวิสุทธิ์กลับมาแล้วนะเอาคุณวิสุทธิ์คุณจตุพรบอกว่าถ้ามั่นใจว่า
ครับ
Entertainment Complex แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จริงทำประชามติเลยเลื่อนวาระไปก่อนเลยไม่ต้องเร่งรีบคุณวิสุทธิ์จะตอบยังไงดีครับ
คือคืออย่างนี้ กฎหมายประชามติเนี่ยมันยังไม่ผ่าน ตอนนี้อยู่ในช่วงของหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่วุฒิไม่ไม่รับกฎหมายฉบับนี้ที่กลับมาที่สภา สภาเนี่ยต้องรอครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันถึงจะประกาศเป็นกฎหมายประชามติได้ ในส่วนการออกกฎหมายเนี่ยเรื่องนี้นะมีการ ให้แสดงความคิดเห็น ทราบจากในข้อมูลเนี่ยที่บอกมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น เจ็ดหมื่นกว่ารายนะครับที่ไปแสดงความเห็นเรื่องนี้เห็นว่าการพนันเนี่ยถ้าปล่อยให้เล่นอย่างนี้ ซึ่งเขาอยากให้ขึ้นมาบนดินและได้เก็บภาษีได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องพูดนิดหนึ่งว่าสถานที่นี้ก็จะเป็นโรงแรมสวนน้ำสวนสนุกสนามกีฬา และแสดงแสดงสินค้าโอท็อปและห้างสรรพสินค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละมันเป็นเรื่องของ ที่คาสิโนที่ผมพูดถึงเพราะฉะนั้นเราอยากให้ย้ำว่ามันเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วันนั้นก็ที่ที่ที่ท่านจตุพรพูดมาก็ก็มีส่วนถูกต้องนะครับเราเราไม่มีขัดแย้งกันเพราะในความเห็นต่างในเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ผมยินดีที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกับตู่จตุพรน้องเลิฟผมนี่แหละได้ตลอดแล้วก็ฝากเบอร์ผมให้ให้คนปู่ด้วยบางเรื่องที่อยากรู้ในสภานะมันจะได้ได้ตรงและแม่นตรงก็ได้ทันทีแล้วผมผมยืนยันว่ายังยังมีความรักและเคารพ สหายที่มีจิตใจกล้าแข็งคนนี้เสมอ ไม่ไม่ทอดทิ้งกันนะครับจิตใจยังยังเชื่อมถึงและก็เป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นก็ก็ฝากไว้ยินดีทุกอย่างครับเพราะเพราะว่าความเห็นต่างเป็นเรื่องปกตินะครับบางอย่างเราก็เห็นด้วยกันอย่างก็ไม่ได้เห็นด้วยกันหรอกครับ
ได้ครับ
ก็ยอมรับคุณจตุพรนี่เขาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ที่ที่อยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนนะครับ
ขออีกหนึ่งคำถามครับคุณวิสุทธิ์ ครับขออีกหนึ่งคำถามครับคุณวิสุทธิ์ทราบว่าคุณวิสุทธิ์ติดภารกิจจริงๆด้วยหน้าที่ประธานวิปฝ่ายรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ครับถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยมากๆแล้วออกมาชุมนุมร่วมกับคุณจตุพรร่วมกับคุณพิชิตชัยมงคลร่วมกับอาจารย์ชิตตะวันมหาศาลเลย ฝั่งรัฐบาลจะทำยังไงครับ
ผมผมว่าว่าก็ก็ต้องดูก่อนครับวันนี้วันนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลานั้นเราเราไม่คาดการณ์อะไรแล้วก็ก็การแสดงความเห็นต่างของของน้องตู่จตุพรอะไรเนี่ยครับมันเขาก็ทำได้แล้วเขาก็ ก็เป็นนักสู้ที่ต้องต้องเดินในแนวทางนี้ก็ไม่เป็นไรเราสามารถปรึกษาหารือกันได้นะวันนั้นนะถ้ามันเป็นไปไม่ได้ยังไงมันก็ก็ต้องว่ากันไปในอนาคตในวันนี้เพราะผมก็ยังทำหน้าที่ประธานวิปผมต้องว่าไปอย่างนี้ก่อนแต่ว่าไม่มีความขัดแย้งเรื่องอื่นใดต่อกันเลยนะครับ
ฮะ สสจะฟังเสียงประชาชนไหมครับคุณวิสุทธิ์
ยืนยันได้ครับ ต้องต้องฟังดิต้องฟังดิไม่ฟังเสียงประชาชนเขาจะมาเลือกมาเป็นผู้แทนอีก
ได้ครับขอบพระคุณนะครับคุณวิสุทธิ์ครับอ่าขอบพระคุณครับ
ใช่ไหมครับอืม ครับครับยินดีครับแล้วฝากเบอร์ผมให้น้องตู่ด้วยนะครับจะได้จะได้ประสานกันได้
ได้ครับเดี๋ยวผมฝากให้
ครับครับครับ
สะดวกครับ ครับ
ยิ้มแล้วเดี๋ยว
ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ผมฝากให้ขอบพระคุณครับนั่นคือ
ครับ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 
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลอย่างที่บอกเขาภารกิจเขาเยอะจริงๆนะครับเอ่อเรื่องการทำหน้าที่ในสภาคุณจตุพรกฎหมายประชามติคุณวิสุทธิ์ตอบ
ครับ ก็ก็ ก็ก็รอดิ
จริงๆมันใช้มันใช้อันเก่าได้ไหมมันใช้อันเก่าได้ก่อนไม่ใช่หรอ
คือคือปัญหาณขณะนี้เนี่ย เราจะเร่งรีบทำบ่อนถึงขนาดนี้เหรอ
เออมันอยู่ตรงนี้
คือปัญหาหลักก็คือว่าเรื่องอื่นคุณรอได้หมด นโยบายเช่นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณก็รอได้ ไม่ได้รีบนโยบายหาเสียงเรือธงหลักต่างๆ คุณรอได้หมด แล้วทำไมเรื่องที่คุณไม่เคยใช้มาในการหาเสียงเนี่ยอย่างคาสิโนเนี่ยคุณรอไม่ได้ ทั้งเห็นผลของความเสียหายในอดีตมากมาย เพราะเนี่ยนะครับจะให้การพนันที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมาเข้าคาสิโนนี้โดยการเข้าบ่อนเนี่ย ต้องมีเงินห้าสิบล้านเนี่ย มันมีไหม คนมีเงินในบัญชีห้าสิบล้านเนี่ยถ้ามันเป็นนักเล่นน่ะ มันมีจริงหรือเปล่าล่ะ
ผมผมตอบอย่างนี้นะ
อ่ะ
ชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนี้นะพี่ตู่
อ่ะ
ถ้ามีเงินห้าสิบล้านแช่อยู่ในบัญชีหกเดือนแล้วยังเดินเข้าไปเล่นบ่อนปัญญาอ่อนแล้วเขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้จริงๆอ่า
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ มันไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นทางกฤษฎีกาเนี่ยเมื่อเห็นว่าทางรัฐบาลแสดงเจตนาว่า ต้องการนำรายได้จากการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเขาล็อกคนไทย ทีนี้เนี่ยนะครับอ้างพอพอพอล็อกคนไทยเสร็จเนี่ยไอ้ส่วนที่บอกว่าจะเอาคนไทยที่เล่นนะครับจะต้องมีเงินในบัญชีห้าสิบล้านเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่แล้ว ทีนี้ในวันข้างหน้าเนี่ยเรื่องนี้ก็สามารถแก้ไขกันได้อีกแต่หลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ย เหมือนที่ของการท่าเรือเนี่ยมันได้ครบเครื่องไง ห้างสรรพสินค้าโรงแรมสถานที่ต่างๆในที่แปลงหลวงของหลวงอ่ะของหลวงอ่ะ นะครับและรายได้หลักจากการพนันเนี่ย ใครก็เห็นบ่อนข้างประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าปอยเปตไม่ว่าฝั่งเมียวดีชเวโกโกที่ต่างๆวันนี้เนี่ยครับคนเดินเข้าไปในบ่อนนี่น้อยแต่คนใช้ออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นส่วนใหญ่ไปแล้ว
เดี๋ยวอธิบายชัดๆผมผมผมถามงี้นะ
อ่ะ
คือคุณจตุพรกำลังบอกว่าที่ที่เราคาดว่าจะเป็นบ่อนเนี่ยที่ที่คลองเตยเนี่ยติดแม่น้ำเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
สมประโยชน์เลย
สมประโยชน์
ขาหนึ่งทำห้างทำนู่นทำนี่อีกขาหนึ่งทำบ่อน
อ่ะ อ่ะ
ปกติเขาจะได้ใช้ที่นี้ไหม
ไม่มีทาง
อ่าเข้าใจนะคุณผู้ชม
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่ไงผลประโยชน์อื่นใดมันครบเครื่องไง นะครับแต่ว่าบ่อนเนี่ยมันหนึ่งเป็นข้ออ้างสองเป็นรายได้หลักเพราะไปเป็นเจ้ามือให้กับการพนันออนไลน์ รายได้มโหฬารลองดูนี่นะครับที่ถูกตำรวจที่ไปดำเนินคดีอะไรกันมาเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์รายได้ใหญ่โตกันทั้งนั้นนะไอ้นั่นนะครับไอ้ยังไม่ได้จัดสารระบบที่และเอาพวกนี้เนี่ยครับซึ่งเป็นเซียนเรื่องการพนันออนไลน์แล้ว ก็มาหนึ่งก็คือเอากฎหมายไปรับว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วย้ายที่สังกัด มาสังกัดบ่อนคาสิโนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
อ๋อพอจะเห็นละคือคุณจตุพรบอกว่าไอ้ร่างกฎหมายที่ดันเข้าไปเนี่ยไอ้ตัวบ่อนคาสิโนที่เป็นตึกเนี่ยเป็นหัวใจ
อ่า
แต่พอหัวใจเสร็จแล้วไอ้สมองที่เป็นออนไลน์เนี่ยกำลังจะมาประกอบร่าง
อืม ถูก ถูกถูกต้อง
อ๋อ
ทีนี้ถามว่าเนี่ยนะครับ รายได้มาจากไหนลูกเล็กเด็กแดงคนไทยทั้งหลายเนี่ยซึ่งผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่อธิบายกันว่าเนี่ยนะครับอายุยี่สิบปีขึ้นไปซึ่งในทางปฏิบัติมันกันไม่ได้ ก็เอาเครื่องคนอายุยี่สิบปี
ไม่มีทาง
ไม่มีทางในทางปฏิบัติเพราะฉะนั้นก็สูบเลือดสูบเนื้อจากคนไทยนี่แหละ
ไม่มีทาง
รายได้ไม่ได้มาจากต่างชาติ ก็มาจากคนไทยนี่แหละ และท้ายที่สุดอย่างนี้สังคมมันพังไงอย่างที่ผมบอกขายตัวขายยาติดยาลักวิ่งชิงปล้น และที่สำคัญตัวบ่อนก็เป็นแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ สนับสนุนการทุจริตคอร์รัปชันเราจะมีอาคารแบบสตงอีกมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเข้าใจไหมมันจะเป็นสถานที่ฟอกเงินบ่อนใหญ่
เท่า เท่ากับอย่างนี้คือ สี่ถึงห้า เด้งเลยเด้งแรกใช้ที่หลวงแบบฟรีๆ
ใช่ ถูกต้อง
เด้งที่สอง เอ่อได้ใบสัมปทานได้ค่าสัมปทานเปิดบ่อนตึกก่อน
ถูกต้อง
เด้งที่สามได้ส่วนแบ่งจากออนไลน์อีก
ถูกต้อง
โอ้โห
ครบเครื่องที่สุด นะครับ หนึ่งสถานที่แบบนี้มีตังก็ซื้อไม่ได้ที่ท่าเรือคลองเตยเนี่ย มันอลังการงานสร้างยาวเป็นกิโลหาได้ที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นครบเครื่อง
หารลงตัว
ครับยิ่งกว่าปล้นกลางแดดนะผมก็บอกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวสังคมก็พังนะ เพราะว่านะครับเพราะว่าไอออนไลน์เนี่ยมันเข้าไปทุกทั่วระแหงแล้ว
คือโจรตัวจริงคือออนไลน์นะคุณผู้ชมจะบอกให้ฟังว่าโจรตัวจริงคือออนไลน์
นะครับ และไอตัวคาสิโนคือหัวหน้าโจร
อ่า <laughs> คือแยกกันนะ
อ่า
คือตึกก็คือคือคือเจ้ามือแต่ผลที่ร้ายที่สุดตามความหมายของคุณจตุพรคือเจ้ามือมาทำบ่อนออนไลน์ถูกกฎหมาย
เจ้ามือ อ่า ถูกต้องคือหมายความว่าออนไลน์ที่มันมีลูกค้าในวันนี้ก็ย้ายที่ไปสังกัด
อืม
นะครับกับไอ้เจ้ามือรายใหม่ซึ่งวันนี้มันขึ้นกับต่างประเทศไง ก็มาสังกัดไอ้นี้และเนี่ยนะครับไอ้บ่อนคาสิโนที่เกิดขึ้นเนี่ยใครก็รู้ว่ารายได้หลักมันไม่ใช่ที่บ่อนมันคือออนไลน์อยู่แล้วที่เหลือเนี่ยนะครับมันคือกำไรแถมหมด ห้างโรงแรมหอประชุมแหล่งต่างๆภายใต้ที่ของรัฐที่หลวง
คือพูดง่ายๆว่าเปิดเปิดสถานในความหมายคุณจตุพรเปิดบ่อนทั้งคาสิโนและออนไลน์แบบถูกกฎหมายเต็มภาคภูมิ
ครับ
เพื่อสูบเงินรายได้จากพี่น้องประชาชนคนไทย
ครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าสังคมมันพังเนี่ย ก็คือว่าคนเนี่ยนะครับคนเป็นทาสการพนันลองดูผีข้างบ่อนเนี่ย นะครับมันยิ่งกว่าซอมบี้เสียอีกนะ การพนันเนี่ยครับเล่นได้ก็อยากได้อีกนะ เสียก็อยากเอาคืน แล้วถ้าหาตังค์ไม่ได้อะไรที่หาตังค์ได้ทำทุกอย่างที่ผมบอกขายตัวก็ได้ขายยาก็ได้ติดยาก็ได้ลักวิ่งชิงปล้นก็ได้ไอ้นั่นเส้นทางหนึ่งพังและท้ายสุดก็ต้องกลายเป็นอาชญากร สองก็คือการบ่อนก็คือแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเงินที่ได้จาก ธุรกิจสีเทาหรือการทุจริตคอร์รัปชัน สถานที่ฟอกใหญ่ที่สุดนะครับก็คือตัวคาสิโน
อ้างว่าเล่นได้ก็พอแล้ว
เล่นได้เราเคยเห็นรัฐมนตรีเนี่ยไปให้การกับศาลว่า ชนะในบ่อนมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประเทศมันได้ไม่คุ้มเสีย ไอ้รายได้ทั้งหมดที่อธิบายความกันนั้น นะครับถ้าตามไปเก็บในคดีที่ศาลสั่งให้ชดใช้กับรัฐนะ มันก็เกินแล้ว
ทีนี้มีสาระสำคัญในช่วงท้ายแหมเวลาคือพรุ่งนี้คุณจตุพรกับเครือคณะจะจะแสดงท่าทีเชิงสัญลักษณ์
ถูกต้องนะครับก็คือเราเองเนี่ยก็หลักการเหตุผล นะครับมีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ เพื่อที่จะระงับยับยั้งในเรื่องบ่อนคาสิโน ท่วงทำนองเนี่ยนะครับที่คุณวิสุทธ์ได้อธิบายว่า สัปดาห์นี้
ไม่เข้า
ไม่เข้าแต่ว่านะครับท่วงทำนองการบรรจุระเบียบวาระอะไรต่างๆอย่างมีพิรุธ ของสภาเนี่ย นะครับมันสร้างความไม่สบายใจ วันนี้ผมก็คงจะได้ไปหารือกับคณะที่เขาชุมนุมกันอยู่
คือพรุ่งนี้ยังมีอยู่
นะครับก็ยังก็ยังนัดหมายกันอยู่นะครับแล้วก็ ก็ในส่วนที่คุณพิชิตชัยมงคลก็นัดหมายในเวลาแปดโมงเช้าก็ยังอยู่
คุณวิสุทธิ์เขาทิ้งท้ายไว้คุณจตุพรได้ยินไหมถ้าประชาชนออกเสียงยังดังใหญ่ๆเขาจะฟัง
คืออย่างนี้ ผมนี่มีคนในแวดวงรัฐบาลอยู่หลายคน เขาประเมินดูถูกประชาชนที่ชุมนุมอยู่ในขณะนี้เนี่ยหนึ่งที่เขาไม่วิตกเลยเพราะไม่เห็นว่ากลุ่มทุนใด ให้การสนับสนุนการชุมนุมเขาคิดแบบนี้ สองไม่เห็นบุคคลเนี่ยนะครับที่มากด้วยนะครับ อิทธิพลและก็ทรงอำนาจ เข้ามาสนับสนุน มีเฉพาะประชาชนเพียวๆเขาไม่วิตกกังวล แต่ผมอยากจะบอกว่าผมผ่านมาอยู่แล้ว พฤษภาสามห้าเนี่ยลำพังมีตังในกระเป๋า สี่พัน บาทเนี่ยก็ชนะเนี่ยนะครับในการชุมนุมนั้นมาแล้ว มันอยู่ที่ว่าสู้เพื่ออะไรวันนี้ประชาชนที่เขาสู้มาเป็นแรมเดือนในยกนี้เนี่ยเพราะเขาต้องการหยุดยั้งบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับถ้าถึงจุดเนี่ยประชาชนที่ บริโภคข่าวที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนั้นเขาต้องสำแดงตน นะครับแม้ว่าในวันเวลาที่เขายากลำบากทางเศรษฐกิจเต็มที่ เพราะเรื่องนี้มันส่งผลกับลูกหลานของคนไทยในอนาคตถ้าคนไทยมันเป็นทาส การพนันเสียแล้วเนี่ยนะครับที่ประธานาธิบดีสีบอกมันไปทำลายความมั่นคง ท้ายสุดก็ไปทำลายสถาบันหลักของชาตินะครับบ้านเมืองเราจะไม่เหลืออะไร
คือการชุมนุมนี้ต่างไปจากทุกครั้งละทุกครั้งชุมนุมแบบนะแบบการเมืองเลือกนู้นเลือกนี้สีนี้สีนี้
นะครับ คือ นะครับครับมีพรรคการเมืองนู่นนี่หนุนคนนู่นนี่หนุน
ถูกไหม แต่การชุมนุมนี้คือผลประโยชน์ของประเทศชาติและอนาคตของลูกหลานเป็นเดิมพัน
ครับและเป็นเรื่องของประชาชนและก็หลายภาคฝ่ายนะครับที่ผมแลเห็นก็เริ่มแสดงตนแสดงตัวมากยิ่งขึ้นแต่ใช้
อ่า ฮะ ได้ครับ
แนวทางสันติวิธียึดผลประโยชน์ชาติเป็นสำคัญ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะคุณจตุพรด้วยเวลาจริงๆเรื่องนี้คุยกันได้อีกเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่จบนะครับแต่วันนี้เรื่องนี้ต้องเคลียร์เอาทั้งคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนและคุณจตุพรพรหมพันธ์มาแสดงให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วว่าแต่ละฝ่ายคิดอย่างไรแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาก็ประมาณนี้ทาง เจ เค Top News สิบแปด กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนที่วางสายไปก่อนและคุณจตุพรพรหมพันธ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ